สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 7 2 Channel นั่นเองนะผมแล้ววันนี้นะฮะ 7 2 Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง Tokyo Revengers กับการวิเคราะห์และสรุปมังงะในตอนที่ 248 ท้าวความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยจะเป็นการจับคู่การต่อสู้กัน ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถสรุปคู่เข้าได้ดังนี้ คู่แรกเลยคืออัคคุงปะทะกับมาดาราเมชิออน ซึ่งชิออนเนี่ยคือรุ่น S62 และอีกทางเขาเนี่ยยังเคยเป็นผู้นำของแก๊งแบ็กดากอนอีกด้วย แต่ถึงแม้ว่าชิออนเนี่ยจะมีประวัติดูดีมากแค่ไหน แต่ประวัติเขาในมังงะเนี่ยคือเหี้ยกว่า ตั้งแต่อ่านมาเนี่ยชิออนแม่งเก่งอยู่แค่ตอนเดียวนะฮะนั่นก็คือตอนเปิดตัว นอกนั้นแล้วเนี่ยก็แค่หมาน้อยปากดีเท่านั้นเอง เป็นตัวละครที่ปากดีและโคตรน่าหมั่นไส้ทรงผมกับรอยสักนี่คืออย่างเลือนกูนึกว่าจิ้งเหลน และคู่ต่อมานั่นก็คือหนึ่งในรองคู่หลัก นั่นคือการต่อสู้ระหว่างรองหัวหน้าโตเกียวมาจิไครุ่น 2 น้องหนาวโรจิฟุยุปะทะกับมอจิตัวละครที่ใหญ่มากที่สุดในแก๊งคันโตมันจิ และอีกคู่หนึ่งเนี่ยยืดเยื้อแน่นอนนั่นก็คือทาเคมิจิปะทะกับคาคุโจ และมังงะเนี่ยก็ได้จบลงในขณะที่ได้มีการจับคู่ tag team นั่นก็คือมิซึยะกับฮาไคปะทะกับพี่น้องไฮทานิรันและลินโด ตัดมาที่มังงะตอนล่าสุด ในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการ flashback หรือว่าย้อนอดีตในสมัยที่มิซึยะเนี่ยอายุ 13 ปี มิซึยะนะตอนนั้นเนี่ยคือพี่ชายแสนใจดีที่มีน้องสาว 2 คน มิซึยะในตอนนั้นอายุ 13 ปี เขาได้พาน้องสาวเขาลูนะกับมานามาเที่ยว ที่งานเทศกาลที่ได้มีการจัดขึ้นทุกปีที่อาซาบุ และในขณะที่เขาเนี่ยกำลังพาน้องสาวเข้ามาเที่ยว เขาเนี่ยก็ต้องเอะใจนะฮะกับแก๊งนักเลงแก๊งหนึ่ง ซึ่งแก๊งนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่โตมาก และแก๊งนี้เนี่ยก็ได้มีผู้นำ2คนนั่นก็คือรันและลินโด พี่น้องไฮทานินะสมัยนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าโด่งดังตั้งแต่แรกแล้ว เขาทั้งคู่เนี่ยมีความสามารถในการปกครองละแวกโรปปงงิได้ และถึงแม้เขาสองคนเนี่ยจะมีอายุน้อย แต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยเขาทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มทำสีผมที่หัวแล้วกล้าพูดเลยว่าผมแม่งเสียตั้งแต่เด็ก แต่ว่าในตอนนั้นมิซึยะกลับมองว่าพี่น้องไฮทานิโคตรเท่ใช่แล้วนะฮะนี่คือเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นมานานมาแล้วมิซึยะเนี่ยเคยมองว่า2คนนี้เนี่ยโคตรเท่และก็ตัดกลับมาที่มังงะปัจจุบันมิซึยะนะตอนนี้เนี่ยที่ได้มีการย้อนอดีตเนี่ยเขาก็ได้พูดออกมาว่าฉันเนี่ยเคยติดตามพวกเขาอยู่เมื่อก่อนนายรู้หรือเปล่าหากใครที่ได้ฟังนะตอนนี้เนี่ยก็เหวอเลยเอ๋ไม่มีทางน่ะอย่างทากะจังเนี่ยนะแต่มิซึยะเนี่ยก็ได้พูดเสริมไปว่าพี่น้องไฮทานินะฮะไม่ใช่แค่นักเลงโง่ๆธรรมดาแต่พวกเขาสองคนเนี่ยยังมีสไตล์เป็นของตัวเองอีกด้วยซึ่งเมื่อสิ้นเสียงมิซึยะในตอนนี้รันเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าให้ฉันทายนะ พวกแกน่ะคงจะตายใน 5 นาทีว่ะเมื่อมิซึยะได้ยินมิซึยะในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดจาข่มกลับไปว่าเหรอแต่กลับกันนะฮะใครนะตอนนี้เนี่ยมันจะเริ่มฟิลขาดถ้าเกิดคิดว่าพวกแกทำได้นะก็ลองดูสิว่าไอเวนมัวแต่ทำเท่อยู่ได้การทำแบบนั้นทำให้ฉันชักยั่วละเมื่อสิ้นเสียงฮักไคนะตอนนี้เนี่ยก็ได้พุ่งไปต่อยลินโดซึ่งเหมือนฮักไคในตอนนี้นะฮะจะใช้อารมณ์ในการนำทางลินโดเนี่ยจึงสามารถหลบการโจมตีฮักไคได้ทางฝั่งของลินโดที่สามารถหลบได้เนี่ยเขาก็ได้วิ่งหนีกับรันนะฮะซึ่งเสียงของลินโดเนี่ยก็ได้พูดว่าโถยโง่เอ้ยสวิงต่อยอย่างนั้นน่ะใครจะไปโดนต่อยกันเล่าเมื่อสิ้นเสียงของลินโดในตอนนี้รันเนี่ยก็ได้พูดจาขิงต่อว่าอะไรล่ะนั่นน่ะเกิดอาการ error ในขณะต่อยหรือไงพวกแกคิดว่าจะโค่นเราได้งั้นเหรอเมื่อสิ้นเสียงของพี่น้องไฮทานิเมื่อในตอนนี้ฮักไคเนี่ยก็เริ่มโมโหแล้วนะฮะจากเหตุการณ์ที่มิเซียเนี่ยเคยบอกว่าเขาเนี่ยเคยมองพี่น้องไฮทานิทำให้ในตอนนี้ฮักไคเนี่ยถูกยั่วโคตรง่ายฮักไคนะตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดจากลับไปว่าแม่งไอ้ลูกกะลีฉันจะฆ่าพวกแก แล้วฮักไคเนี่ยก็ได้วิ่งตามพี่น้องไฮทานิไปในตอนนี้มิซึยะเนี่ยก็ได้พูดว่าเดี๋ยวก่อนสิฮักไคแต่ว่าในตอนนี้ฮักไคเนี่ยไม่ได้ฟังอะไรแล้วนะฮะได้วิ่งตามไปเฉยเลยและภาพของมังงะก็ตัดมาหาเซนจูเซนจูในตอนนี้เนี่ยเธอจัดการพวกชิกกี้เรียบเลยนะฮะและเซนจูเนี่ยก็ได้พูดว่าฉันจัดการพวกชิกกี้เนี่ยไปประมาณ50คนแล้วแต่ว่าฉันคิดว่า50คนเนี่ยก็เยอะแล้วแต่เหมือนว่ายังคงมีเยอะอยู่เลยแฮะและเมื่อเซนจูพูดจบในตอนนี้นะฮะก็ได้มีคนเดินมาเสียงของเท้าเนี่ยก็ได้กระทบลงพื้นปรับ ปรับเธอนะต่อสู้อย่างโดดเด่นเลยนี่นะราวกับว่าเธอนะรังเกียจในตัวฉันยังไงอย่างนั้นและเสียงนี้เนี่ยคือเสียงของพี่ชายเซนจูฮารุชิโยะซันสึซันสึในตอนนี้เนี่ยก็ได้มองหน้าน้องสาวเขาแล้วก็ได้พูดว่าเซนจู เธอนี่มัน แมลงวันหัวเขียวและเมื่อสิ้นคำพูดซันสึซันสึก็ได้นำท่อแป๊บเขาเนี่ยชี้หน้าเซนจูเซนจูในตอนนี้เนี่ยก็ได้เหงื่อตกเพราะว่าเขาเนี่ยต้องสู้กับพี่ชายและเสียงของเซนจูเนี่ยก็ได้พูดกลับไปว่า ฮารุชิโยแล้วจากนั้นภาพของมังงะเนี่ยก็ตัดมาหามิซึยะมิซึยะในตอนนี้เนี่ยวิ่งตามฮักไคมาแต่ว่าฮักไคนะตอนนี้เนี่ยก็ได้ร่วงลงกับพื้นแล้วเสียงมิซึยะเนี่ยก็ได้พูดไปว่าฮักไคนี่นายโอเคใช่ไหมเนี่ยตัวของฮักไคเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่า <coughs> ทากะจัง นี่เนี่ยคือกับดักเมื่อสิ้นเสียงฮักไคในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีสมาชิกแก๊งคันโตมันจิเนี่ยโผล่มาเต็มหมดเลยนะแต่พวกมันเนี่ยเป็นเพียงแค่เหล่าชิกกี้เท่านั้นและเหมือนในตอนนี้พวกมันเนี่ยกำลังล้อมิซึยะอยู่พวกมันนะตอนนี้นะฮะมากันประมาณ35คนได้มิซึยะที่ขวาดสายตาไปเนี่ยเขาก็ได้พูดออกมาเลยว่าชิ พวกมันรอซุ่มโจมตีอยู่แต่แล้ววินาทีนั้นรันที่กำลังมองดูอยู่เนี่ยก็ได้พูดมาว่า พวกแกนะคงเกมแล้วล่ะถึงแม้ว่าจะไม่5นาทีก็เถอะมิซึยะนะตอนนี้เนี่ยที่ได้ฟังก็ได้พูดกลับไปว่า5นาทีงั้นเหรอคำทำนายแกน่ะแย่มากถ้าเกิดแกแทงหวยใต้ดินแล้วก็เจ้ามือน่ะแดกแกเรียบแล้วแล้วจากนั้นภาพของมังงะก็ตัดมาหาอินุปี้อินุปี้ในตอนนี้เนี่ยยืนต่อหน้าโคโค่โคโค่นะตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่าแกอย่ามาขวางทางฉันอินุปี้เพราะว่าฉันน่ะไม่อยากไปเผชิญหน้ากับแกแต่อินุปี้เนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่าแต่ว่าฉันน่ะจะไม่ให้นายหนีอีกแล้วล่ะโคโค่เมื่อสิ้นเสียงของอินุปี้ในตอนนี้เนี่ยตำนานเก่าแก่ผู้เคยปกครองคันโตตะวันออกเนี่ยก็ได้โผล่มาเขาคนนั้นได้รับฉายาว่าไวท์เลียวผ่านหรือว่าเสือขาวเสียงของวากานะตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่านายนะไปข้างหลังดีกว่าโคโคโนอิฮาจิเมะเมื่อสิ้นเสียงของวากาในตอนนี้อินุปี้เนี่ยถึงก็ตกใจแล้วก็เหงื่อตกเพราะตัวเขานะตอนนี้เนี่ยก็ไม่คิดว่าตำนานเนี่ยจะโผล่มาหน้าเขากับเสียงของอินุปี้ที่ได้พูดออกมาว่าวากาคุงและวากาสะเนี่ยก็ได้พูดต่อไปว่าเพราะว่าอย่างแกนะต้องเจอกับฉันอินุอิเซชูเดี๋ยวผมขอนอกเรื่องแป๊บนึงนะฮะคือบางคนนะตอนนี้เนี่ยยังงงเว้ยว่าทำไมผมเนี่ยถึงเรียกอินุปี้ว่าอินุปี้แต่ว่าทำไมคนอื่นเนี่ยถึงเรียกว่าอินุอิจริงๆแล้วอินุปี้เนี่ยมีชื่อจริงๆว่าอินุอิเซชูแต่พอเราเรียกเพื่อนสนิทเนี่ยเราก็จะมีการปรับชื่อนิดหน่อยนะฮะจากอินุอิเนี่ยเป็นอินุปี้อะไรอย่างนี้ดังนั้นในฉากนี้วากาสะเนี่ยจึงเรียกอินุปี้ว่าอินุอิเซชูและภาพของมังงะก็ตัดมาหามิซึยะมิซึยะในตอนนี้เนี่ยกำลังถูกลุมในการโจมตีแต่ตัวเขานะตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้ในการต่อสู้ถึงแม้ว่านี่เนี่ยจะเป็นการถูกลุมการโจมตีประมาณ30-1ก็ตามมิซึยะที่กำลังต่อหน้าพวกคันโตอยู่เนี่ยก็ได้พูดว่านี่แกน่ะจะหลับไปอีกนานแค่ไหนวะไอ้ฮักไคและเสียงของลินโดเนี่ยก็ได้พูดแทรกมาว่าไอ้หมอนั่นน่ะถูกฟาดหัวตอนโจมตีทีเผลอดังนั้นฉันคิดว่าคงไม่ง่ายเลยที่หมอนั่นน่ะจะลุกขึ้นเมื่อสิ้นเสียงลินโดในตอนนี้ฮักไคนะฮะกลับลุกขึ้นมาเฉยเลย อ้ายฟื้นฟูเต็มที่และมิซึยะเนี่ยก็ได้พูดหาใครไปว่าช้าจังนะไอ้บื้อถ้าก็ตื่นช้ากว่านี้แล้วก็ฉันได้ส่งพวกมันนะบินไปหาแกแล้วซึ่งเมื่อลินโดได้เห็นลินโดนะตอนนี้เนี่ยถึงก็งงไม่มีทางหน้าไอ้หมอนั่นถึกจังวะส่วนมิซึยะเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่านี่ก็ผ่านมา5นาทีแล้วนะพวกแกนี่แม่งตอแหลชะมัดทำให้ในตอนนี้รันที่ได้ฟังเนี่ยถึงกับยัว และมิซึยะเนี่ยก็ได้พูดจาขิงอีกว่าหมอดูอย่างแกนะลงมาตรงนี้ได้แล้วเพราะว่าจากนี้นะจะเป็นตาฉันในการทำนายบ้างงั้นเราเป็น5นาทีก็แล้วกันพวกแกนะจะถูกกำจัดใน5นาที หากใครที่ได้ฟังในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดว่าทากะจังถึงเวลาที่เรานะต้องปล่อยของบ้างแล้วและแล้วมังงะเรื่อง Tokyo Revengers ตอนที่248ก็ได้จบลงไปมังงะในตอนหน้าเนี่ยหวังว่าจะเป็นการต่อสู้กันนะฮะระหว่างคู่ฮักไคมิซึยะกับรันและลินโดพี่น้องไฮทานิเพราะว่าผมเนี่ยคิดว่าจะต่อสู้ในตอนนี้เสือกมีการย้อนอดีตเข้าไปอีกนะฮะก็อย่างว่านะฮะว่าพี่น้องไฮทานิเนี่ยมันมักจะเล่นสกปรกแต่แรกแล้วอาวุธมันยังใช้เลยนะฮะอีกทั้งเนี่ยมันยังฟาดหัวฮักไคแต่ดีนะฮักไคเนี่ยไม่เป็นไรมากไม่งั้นแล้วเนี่ย มิซึยะต่อสู้แบบ1ต่อ2เนี่ยลำบากแน่นอนส่วนตัวคิดว่ามิซึยะเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยคงสามารถจัดการพี่น้องไฮทานิได้อย่างง่ายดายแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีคู่คู่หนึ่งนะฮะที่ผมคิดว่าเอ้ยไหวเหรอจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากอาร์คคุงกับชิออนแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าไอชิออนเนี่ยมันแลแบบขี้กากอยู่นะฮะอาจจะปากดีไปนิดนึงแต่มันเนี่ยไม่ได้เก่งหาเหวอะไรหรอกอาจจะมองข้ามไปได้แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยที่ผมเป็นห่วงสุดนั่นก็คือไว้เลียวผาดอย่างวากาสะต้องมาเจอกับอินุปี้นี่สิแค่อินุปี้เห็นหน้าวากาสะก็คือแบบช็อกแล้วอะแบบอ้าวไอ้เหี้ยทำไมกูต้องมาเจอมึงวะแล้วอย่างนี้กูจะไหวเหรอบอกเลยว่าอินุปี้มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยนะฮะอดีตของดาเคนเนี่ยมึงย้อนได้มึงย้อนเลยนะฮะเอา buff แบบสุดๆแบบอินุปี้นึกถึงอดีตตั้งแต่คลอดเลยนะฮะว่ามึงเนี่ยรักแม่แค่ไหนนะฮะแล้วมึงเนี่ยก็เกิดมาแข็งแรงเกิดมามีพรสวรรค์ในการต่อสู้เป็นช่างซ่อมเครื่องยนต์แต่ความจริงแล้วเนี่ยมึงโคตรแข็งแรงเพราะว่าข้อมือมึงเนี่ยต้องไขเครื่องยนต์มอไซค์ตลอดเวลาทำให้มือมึงเนี่ยแข็งแกร่งดังนั้นแล้วเนี่ยการปะทะกับวากาสะเนี่ยจึงสูสีของงี้เลยนะครับอาจารย์ขอให้อินุปี้เนี่ย buff ขึ้นมาหน่อยไม่งั้นแล้วเนี่ยสู้ไม่ไหวแน่นอนคลิปนี้ขอลาไปก่อนใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครไม่ชอบเนี่ยก็ลองดูแนวอื่นกันแล้วกันนะฮะแนวอื่นอาจจะพูดจาไพเราะสนอช้านะฮะอาจจะไม่เร็วแบบผมนะครับผมคือผมอาจจะมีสไตล์ในการเล่าเรื่องที่ไม่ค่อยเหมือนใครบางคนก็ comment ว่าผมว่าคือมึงจะรีบเล่าไปไหนอ๋อกูรีบเล่าไปตีหัวมึงมั้งอ่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ